ไปให้แก่ชื่ออะไรลูก
นางเพชรจำนาคำทอง
ขอจงได้รับ
ขอจงได้รับ
ส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บวชเณรถือศีลให้ในคราวครั้งนี้ เมื่อได้รับอนุโมทนาแล้วถ้าท่านยังมีทุกข์ขอจงได้พ้นจากทุกข์ถ้าท่านมีสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานเทอญสัพพีติโยวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายโยโกอายุวันโนสุขังพลังเอายืนตรงนี้ถ่ายรูป เอาตัวใหญ่ข้างใน เนี่ยถ่ายเอาน้อย ตัวใหญ่อยู่ข้างใน พนมมือไว้สิลูก
ไปไปไปถ่ายรูปก่อน
พนมมือไว้องค์ใหญ่ซ้อนหลัง องค์ตรงนี้อยู่ตรงนี้ พนมมือ
ผม
พนมมือ
ไว้รอ
นั่นเอา